ทุกครั้งที่ครูถามว่าโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไร เพื่อนๆตอบไปอย่างใจฝันต่างๆนานา แต่ทว่าเด็กหญิงแอ๋วอัญชลีจะตอบครูทันทีว่าหนูอยากเป็นดารา และเธอก็รู้ดีว่าตอบครูได้เฉพาะในห้องเรียนเท่านั้น เพราะหากตอบที่บ้านต้องโดนพ่อเฆี่ยนร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะทางบ้านเคี่ยวเข็นอยากให้เธอเป็นอย่างอื่นที่มั่นคง กว่าการพลัดหลงมาทำอาชีพเต้นกินรำกิน กิตติศัพท์ความดุของคุณพ่อได้ยินได้รู้จักกันทั้งบาง ท่านคือพันตำรวจโทอัฏฐะอัฏฐจินดา เป็นบุตรของพลตำรวจตรีพระยาอาสาพลนิกร กับคุณหญิงเนียน เดิมทีพันตำรวจโทอัฏฐะมีชื่อว่ากมล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก พระราชทานนามให้ใหม่ว่าอัฏฐะและให้ออกเสียงเรียกว่าอัฏฐะท่านจึงใช้ชื่อนี้ตลอดมา พันตำรวจโทอัฏฐะอัฏฐจินดา เก่งการเขียนการประพันธ์มาตั้งแต่ยังมียศร้อยตำรวจตรี งานเขียนเรื่องเด่นดังมีชื่อเสียงที่สุดก็คือเรื่องโรงแรมผี ได้รับการสร้างเป็นหนังมาหลายเวอร์ชั่น พันตำรวจโทอัฏฐะมีภรรยาสี่คน มีบุตรธิดารวมกันเก้าคน ภรรยาคนที่สามซึ่งต่อมาแยกทางกัน คือนางสลับอัฏฐจินดา มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน คือแอ๋วอัญชลีอัฏฐจินดา แอ๋วอัญชลีอัฏฐจินดา หรือต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นอันธิกา เป็นหลานย่าของคุณหญิงเนียน คุณหญิงเนียนท่านนี้เป็นเจ้าของคณะละคร ชื่อคณะศรีจันทรา ขนาดกองถ่ายหนังยกมาถ่ายทำถึงบ้าน พ่อยังห้ามอย่างเดือดดาลจริงจัง ห้ามลูกๆไปแอบดูเด็ดขาด แอ๋วอัญชลีอัตจินดา เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เป็นชาวกรุงเทพมหานครโดยกำเนิด หลังจากเรียนจบด้านการโรงแรมแล้ว ก็ไม่รู้จะทำอะไร แม้ใจอยากเป็นดารา แต่ทว่าพ่อห้ามจึงไหลตามพ่อด้วยการเลียนแบบเขียนเรื่องผีๆเหมือนพ่อ เช่น เรื่องคนครึ่งผีและผีอื่นๆ แต่ก็เป็นเพียงการแซงหน้าชื่นอกตรม พอพ้นวันไปเท่านั้น ในที่สุดเมื่อความฝันเข้มข้นจนมิอาจยั้งได้ เธอตัดสินใจไปสมัครทำงานกับสักกะจารุจินดา ผู้สร้างผู้กำกับหนังและละครชื่อดัง คุณพ่อของนักแสดงสาวสุดสวย ดวงดาวจารุจินดา สักกะได้รับไว้ และในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด แอ๋วอัญชลี เริ่มเล่นละครโทรทัศน์ และเรื่องแก้วหน้าม้า เป็นละครแจ้งเกิดและสร้างชื่อให้เธอ ก่อนโชคชะตาพาขยับเข้าสู่วงการหนัง ประเดิมด้วยเรื่องดินน้ำลมไฟ ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง เป็นเรื่องแรก กำกับโดยไพรัตน์กสิวัฒน์และเพื่อไม่ให้เสื่อมเสียนามสกุลของพ่อ แอ๋วอัญชลี จึงใช้ชื่อในการแสดงว่า โขมพัฒน์อัธยา แจ้งเกิดเป็นดาวยั่วดวงใหม่ ผู้ใจกล้า เปลือยหน้าอกต่อหน้าเพชรราชวราช นางเอกของเรื่อง ในหนังเรื่องความรักเจ้าขา ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ครูชาลีอินทรวิจิตรกำกับ จากนั้นมีผลงานหนังต่อเนื่องมาอีกมากมาย ในบทนางร้าย หรือไม่ก็ดาวยั่วสุดเซ็กซี่ ที่มีฉากว่าผิวบ้าง และคำว่าโป๊แต่ไม่เปลือย กลายเป็นสโลแกนในการทำงานของเธอ มาตั้งแต่แรกเริ่มมีชื่อเสียง ส่วนใหญ่มักได้ประชันบทกับดาวยั่วไว้ใกล้เคียงกัน อย่างต่ายมารารินบุญนาค แอ๋วโขมพัฒน์เป็นลูกนักเขียน ต่ายมารารินก็เป็นลูกนักเขียนเช่นกัน โดยต่ายนั้นเป็นลูกสาวของธิดาบุญนาค คอลัมนิสต์ตอบปัญหาหัวใจ ลงในหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ กระทั่งปี สองพันห้า ห้าร้อยสิบสี่ เล่นเรื่องลมรักทะเลใต้ทำให้ดาวยั่วคลื่นลูกใหม่สองดวงได้โคจรมาพบกันฉากแอ๋วโขมพัฒน์กับต่ายมาราลินตบตีกันกลิ้งไปมาบนชายหาดจนผ้าผ่อนหลุดลุ่ยชวนวาบหวิวเป็นอีกฉากที่ฮือฮากันมากที่สุดในยุคนั้นแอ๋วโขมพัฒน์อัธยานั่งแท่นดาวยั่วและนางร้ายตัวเด่นได้ค่าตัวแรกเริ่มเรื่องละ แปดพัน บาทก่อนขยับมาเป็นเรื่องละหมื่นบาทและเรื่องที่ฮ่องกงร่วมสร้างกับไทยเธอได้ค่าตัวไปถึงเรื่องละ สามหมื่น บาทเพราะยุคนั้นไม่มีผู้จัดการส่วนตัวทุกอย่างเธอจึงต้องทำเองทั้งหมดตั้งแต่รับงานกระทั่งแต่งหน้าทำผมและจัดหาเสื้อผ้าเข้าฉากให้ตัวเองสิ่งนี้ยืนยันได้ชัดเจนว่าหากไม่มีใจรักด้านนี้จริงๆเธอคงแตกเพิดเตลิดไปตั้งแต่เล่นหนังได้ไม่กี่เรื่องในจออาจดูแรงใจกล้าแต่ก็เพียงภาพมายาแห่งการแสดงเท่านั้นต่างจากตัวจริงของเธอโดยสิ้นเชิงซึ่งเธอพูดได้อย่างเต็มปากว่าตลอดเวลาที่อยู่ในวงการไม่เคยมีเสี่ยเงินหนาหน้าไหนเสนอตัวเสนอหน้ามารับเลี้ยงเธอเลยสักคนเดียวไม่เคยเลยจริงๆเพราะทุกครั้งหลังเสร็จงานเลิกกองเธอต้องรีบกลับบ้านด้วยความกลัวและเกรงใจคุณพ่อแต่ถึงขนาดนั้นแล้วก็ยังมีนักข่าวหนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่รายหนึ่งได้เขียนข่าวเต้าข่าวว่าเธอกับต่ายมารารินเป็นเลสเบี้ยนกันสองสาวสุดสวยจึงจับมือกันฟ้องนักข่าวและชนะคดีในที่สุด แอ๋วโขมพัฒน์อัธยาเข้าวงการปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เล่นหนังครั้งแรกปี สองพันห้าร้อยสิบสอง และในปี สองพันห้าร้อยสิบหก นี่เองที่ได้ร่วมงานกับพระเอกอารมณ์ดีดีกรีนักเรียนนอกอย่างเก่งนิรุตสติจัญญาหรือต่อมาคือหนิงนิรุตในหนังเจ๊งของเทิงสติเฟื่องเรื่องดาบี้บุคลิกภายนอกของแอ๋วโขมพัฒน์นั้นคือมีความน่ารักสดใสยิ้มง่ายพูดน้อยจึงทำให้หนิงนิรุตแอบปลื้มเธออยู่คนเดียวเงียบๆกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เรื่องทองประกายแสดแอ๋วโขมพัฒน์กับหนิงนิรุตได้ร่วมงานกันเป็นเรื่องที่สองแถมต่อมายังได้เล่นละครด้วยกัน สองถึงสาม เรื่องติดๆในที่สุดหนิงนิรุตก็ไม่อาจห้ามใจตัวเองได้เขาเข้าไปจีบเธออย่างจริงจังทุ่มเทและเปิดเผยทั้งสองคบหาดูใจเป็นแฟนกันพักใหญ่หนิงนิรุตลูกชายตำรวจจึงให้ผู้ใหญ่ไปสู่ขอแอ๋วโขมพัฒน์ลูกสาวตำรวจทั้งสองแต่งงานจดทะเบียนสมรสกันอย่างถูกต้องตามกฎหมายหลังแต่งงานหนิงนิรุตมีงานล้นมือชื่อเสียงล้นจอภายในปีเดียวได้เล่นหนังเกือบยี่สิบเรื่องส่วนแอ๋วโขมพัฒน์นั้นก็ลดงานตัวเองลงมาทำหน้าที่เป็นแม่บ้านให้สามีอย่างเต็มตัวทุกอย่างกำลังไปได้สวยกระทั่งพอมีงานเยอะข่าวก็แยะตามมาทั้งสองเริ่มผิดเถียงทะเลาะกันบ่อยเข้าที่สุดการทะเลาะกันครั้งสุดท้ายก็มาถึงจุดแตกหักรักมาห้าปีสุดท้ายนางร้ายกับพระเอกคู่นี้ก็จบลงด้วยคำว่า say goodbye ทางใครทางมันหลังหย่าร้างแอ๋วโขมพัฒน์มีงานน้อยลงและค่อยๆ fade ตัวเองออกจากวงการเพื่อไปแต่งงานมีลูกกับนายทหารเพราะอายุเริ่มมากขึ้นการจะไปทำงานโรงแรมตามสาขาวิชาที่เรียนจบมาคงไม่ไหวเธอจึงสวมวิญญาณนักเขียนเหมือนพ่อคลอดพ็อกเก็ตบุ๊กออกมาหลายเล่มเช่นเล่มที่มีชื่อว่าอย่าทุกข์เพราะรักได้รับความนิยมอยู่ไม่น้อยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย สามสิบสอง ด้วยความสนใจศาสตร์ด้านการสะกดจิต พลังจิต และศาสตร์การเปลี่ยนชื่อ เธอจึงทุ่มเทศึกษาเล่าเรียนเรื่องนี้ จากหลากหลายอาจารย์หลายสำนัก จนกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่ง ยึดเป็นอาชีพให้คำปรึกษาด้านพลังจิต และการเปลี่ยนชื่อ ให้คนทั้งในและนอกวงการ มาจนถึงทุกวันนี้ ปัจจุบัน คุณแอ๋วคมพัฒน์อัธยา เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพลังจิต ดูแลน้องหมาจรจัด และใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายกับครอบครัว